ครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Pokémon Legends Arceus นะครับ มา ซึ่งก็เล่นกันต่อนะครับ เหมือนต้องไปรับ quest นะ ไม่ใช่รับ quest หรอก น่าจะเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่า ให้เราแบบเป็นชาวแก๊ง อ๋อ เป็นชุดครับผม เป็นชุดสำรวจ โอเค ไป ได้เวลาออกไปใส่นะครับ ต้องออกไปใส่ชุดอีก หายเสื้อ รองเท้า อ่า รองเท้า นี่คืออะไรสีตาเหรอ อ๋อ มันคือสีของตาครับผม อ่า เอาเป็น เอาเป็นสีเขียว อันนี้คือสีเขียวเหรอ <laughs> มันคือกรีนนะ โอเค มาออกมา นี่ ได้เวลาฮีโร่ บอกเลยว่า อัลติเมทเจ็คเล ชุดเนี้ย No Star ตอนนี้ยังไม่มีดาว อ๋อ ต้องไปสำรวจเพื่อแบบ เพิ่มระดับ อ่ะ คุณน่าจะต้องการสิ่งนี้นะ อ่ะ โปเกบอลนะครับ อ๋อ รีเซ็ปต์ อ๋อ เอาไว้แบบคราฟโปเกบอล แล้วก็เงินอีก สามพัน โอเค The Basic of Crafting อ่ะ การคราฟพื้นฐาน การคราฟขั้นพื้นฐานนะ ไปน่าจะเรียนรู้การคราฟของนะครับ เราจะเป็นสายฟาร์มนะทีเนี้ย เดินทางเข้าอยู่ เดินทางเข้าสู่แบบยุคสมัยของการฟาร์ม คือให้ช่วยกินเมนูเรามาเหรอ ไม่มั้ง คงจะไม่นะ เย่ ทางนี้สิ มา คราฟเวิร์กอะ เป็นสถานที่การคราฟของนะครับ มา ตรงไปทางนี้ อ่ะ ตรงนี้คือที่แบบที่สำหรับการคราฟนะ อ่าฮะ โอเค crafting item อ่ะ คราฟ เรามี ยี่สิบ ก็คราฟได้ ยี่สิบ ลูก อ่ะ เขียน ยี่สิบ ลูก คราฟด้วยความไวแสง อ่า เรียบร้อย ต้องมีแร่ แล้วก็แอปพลิคอตนะครับ ใช่ไหม ศาสตราจารย์ โปเกเด็ก อ๋อ ตอนนี้เราคือมีที่เดียวคือที่นี่ ซึ่งที่นี่มีมอนแค่นี้ อ่า อ่าฮะ โอเค ต้องรับภารกิจด้วยใช่ไหม เป็นการออกสำรวจนะครับ Evo Evolving Pokemon วิวัฒนาการร่างเหรอ ไป ต้องคุยกับใครบ้าง ให้มันเนื้อหาเยอะจังเลย น่าต้องไปประตูนู้นดีกว่า ไป เราจะได้ออกสำรวจกันสักทีนะครับ How how you dodge อ๋อ การ การหลบ การหลบ dodge dash เหมือนกับการ dash ไหม dodge ปุ๊บ อ่า ไป น่าจะต้องฝึกได้อีกเยอะนะครับ dodge ยังไงอะ กด Y เหรอ ก็ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง Y ปุ๊บ ฮับ ฮับ ปุ๊บ ย่อ ย่อเล็งยิง ย่อเล็งยิง อ่ะ ว่าไง อ่า ได้เวลาสำรวจแล้วนะครับ ไป เข้าใจแล้วแหละ นี่มา โขกไป ออรันเบอร์รี่นะครับ โอรันเบอร์รี่ ปึ๊บปึ๊บ ไหนอะ ปึ๊บปึ๊บ โห ไกลมากนะเนี่ย เก้าร้อยกว่าเมตรเลย ตัวเนี้ย อันนี้มันซ่าไหมตัวเนี้ย อ่า ไป ปาใส่หัว เดี๋ยวนี้ต้องปาเข้าหัวแล้วนะครับ Quick Guard เอ้ย Quick Guard อะไร Quick Attack Aqua Jet ไป อ่า เลือดแดงครับผม อ่า Quick Attack มาครับ อ่า เทคขึ้นไปแล้วกัน อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย ไป ไปฝั่งนี้ใช่ไหม พูดเลยเอาฝั่งนี้ นี่ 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 อันนี้ต้องโขกเข้าไป สายฟาร์ม เรา เราจะเป็นสายฟาร์มกันแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ อ้าว บีดุ๊ก แล้วก็ฟาร์มวิวเหมือนเดิมนะครับ ช่วงของการสายฟาร์มได้มาถึงแล้ว เพราะว่าเราต้องคราฟโปเกบอลเพื่อมาจับไอ้พวกนี้เองนะ ซึ่งถ้ามันตัวเดิมๆผมก็จะไม่จับนะ ไม่รู้ว่า อุ้ย โลเอา ท่าอย่างเท่ ตอนนี้เลือดมันโลแล้วเนี่ย เลือดเรามันเริ่มโลแล้วไอ้ตัวเนี้ย เลือดเหลือยี่สิบเก้า มันสามารถช่วยอะไรได้บ้าง นี่โพชั่นไง ใช้เลยให้ตัวนี้เลย อ่า เต็ม เต็มหลอด เอานี่ไง อันนี้ อันนี้ก็เป็นแร่นะครับ ใช้ในการคราฟบอลเหมือนกัน อ่า ได้มาห้าเลยเหรอ โอเค ได้มาเยอะก็ดีนะครับ เอ้ย เอ้ย รัสเซล ฮาโดเคน เฮ้อ มา สันติคงไม่ใช่ทางออก ควาเจ็ตคงไม่ใช่ทางออกเหมือนกัน พุ่งเข้าไป อ่า ได้อยู่ ให้มันเลือดแดงๆนะ โห มันคงไม่แดงให้แล้วแหละ จังหวะเนี้ย น่าจะตายเลยดอกเนี้ย ไป โปเกบอลฮะ เฮ้ย ผมเห็นแร่ เห็นแร่อยู่ข้างหลัง โอเคได้ แล้วก็เก็บไว้ อุ๊ เงียบๆ โอเคไปให้มันพังแร่ไปนะครับ อ๋อ ได้เบี้ยวด้วยนี่ ใช่ไหม มา ในป่าก็โยนไม่พลาด อีวุยฮะ มา อีวุย เอ้าหนีเฉย รันเอาเวย์ไปแล้ว อ้าว อีวุย ผมต้องตามหาอีวุย พี่คอร์ดฮะ ห้าลูก โอเค มา เก็บต้นหอมมาก่อน ลูกมาทำไมเหมือนกัน ไอ้พวกเนี้ย เป็นไง ปลาบอลโคตรเทพ เอาติดละ เอาอีก เฮ้ย โพนิต้า เอ้ย อีวุย เจอแล้ว ปึ๊บ หลบมาก่อน เอ้า หาย อะไร อีวุย ทำไมอีวุยมันชอบหายไปเองอะ ปาไม่โดนอีก ไป เออ ติดด้วย เอาไม่ใช่ ยังงงๆอยู่แป๊บนึง <laughs> โอเค เอาแร่มาก่อนนะครับ เอ่อ ฮะ มา อุ้ย ฝั่งนั้นก็มีแร่ สองอัน อุ้ย ตัวใหญ่ บอสใช่ไหม อันนี้เป็นบอสนี่ ผมดูช่องพี่ไกหงิดมานะ <laughs> ก็รู้ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นบอสนะครับ มันคงจับไม่ได้ ซึ่งมันก็เยอะๆด้วยนะ อย่าไปอย่ายุ่งมันดีกว่านะครับ ไปแล้วก็เก็บแร่ของเราไปก่อน ต้นหอมนี่ไม่รู้มาทำไมนะ สู้เปล่าน้องชาย มา ขอเก็บเวลหน่อยครับ ฟู่ ไป Aqua Jet โรลเอาท์มา อุ้ยค่อนข้างที่จะแรงนะเนี่ย ไป เทคเคน โอ้ยเลือดแดง เลือดเหลืองเหมือนกัน ไป จบไฟ จบไฟ อุ้ยเอาเวลกันเต็มเลย เอาเวลกันเต็มเลย ฮึบ มา สวัสดีจ้า Crafting Kit แบบคราฟได้เบื้องต้นเหรอ อ๋อ สามารถคราฟได้เลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลับหมู่บ้านเพื่อไปคราฟที่หมู่บ้านอะไรอย่างงี้ มาลงแบบโต๊ะคราฟอะ เออ โอ้ craft potion ได้ด้วย อุ้ย เกมนี้มันของจริงจริงๆเลย ไม่ต้องไปซื้ออะไรทั้งสิ้น อันนี้คือ Apricot ใช่ไหม ข้างข้างๆเราเนี่ย โอ้โห อัพ rank ต้องใช้ ห้าร้อย คือต้องจับโปเกมอนไปเรื่อยๆใช่ไหม ถึงจะอัพ rank โอเค ถ้างั้นก็ ถ้าเอาตัวอื่นได้ไหม อ่า ตัวอื่น โขกไป อ่า โขกไป New Move โอ้ย ท่าใหม่มาอีก ได้ละ อ่า ฮิวไปก่อน อ่าฮะ ถ้าจะได้ท่าใหม่คือยังต้องทำยังไง อ๋อ นี่ไง ห้าร้อย point แคสเจ็ด ซีสิบเอ็ด ไหนเราต้องเราต้องลองจับอะลองลองจับนะว่ามันจะขึ้นไหมนะ โอ้ย อ่ะ จับได้แล้ว มันขึ้นไหม ก็ไม่ขึ้นนะ แต่มันสามารถคราฟได้แบบ อะจึ๊บ เดี๋ยวแป๊บ Key item สิ่งสิ่งนี้ ยังงงปุ่มอยู่เลยแป๊บนึงนะครับ อ๋อ นี่ไง เรามี โอ้ มีแร่ตั้งห้าสิบแปด งั้นคราฟให้หมดเลยนะครับ อ่ะ ได้มายี่สิบเอ็ดลูก potion อ๋อ ใช้ต้นหอมในการทำ potion ได้เหมือนกัน อ่ะ ได้มาสิบเอ็ด โอเค ต้อง ต้องฟาร์มต้นหอมด้วยถ้างั้น ของดี ของดีคุณภาพดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ จึ๊บจึ๊บ อ่ะ จึ๊บจึ๊บ นี่ไง มา ต้นหอมมานี่ มา มาโผล่ยังแคมป์ ยูทอควาเจ็ต ต้องใช้สิบห้าครั้งเลยเหรอ Water Pulse Slash อ๋อเหรอ โอเค โอ้ ได้มา สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ในการอัพแรงก็ทำ quest นี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ ถ้าเราไปทำต่อได้ไหม อ่า ผมทำต่อ แล้วค่อยมาหาใหม่ การสู้น่า น่าจะได้เวลเยอะกว่านะ มา ไอ้นก ไอ้นก นกมา มาสู้กับแมลงต้องเป็นไอ้นก นกน้อย อ่า นี่ไง จิกไป อ้าว หนี วาย ทำไมอะ วาย ทำไมคุณหนีไป ไม่ชอบ ไม่ชอบต่อสู้ใช่ไหม นี่นี่นี่ เราสามารถโยน เบอร์รี่ให้มัน ให้มันสนใจ มันสนใจไหม อ้าว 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 แล้วตัว ตัว ตัวนั้นมาแทน มานี่ สนใจเหรอ สนใจกับ อ่า โยนให้ก่อน ฟิว ต้องเรียกร้องความสนใจมันใช่ไหม มาเร็ว โห หมอบ เฮ้ย ไม่ใช่หลบทำไมอ่ะ เออ มา ผมต้องการอีวี ไปหาอีวีก่อน กิฟฟี่ กิฟฟรีด เข้าไป โห ไม่ถึงครึ่ง เอาหนีอีก ต้องจับมันเหรอ มา run away อะ มันชอบหนีจัง อ่า เก็บเบอร์รี่แป๊บนึงครับ จริงเราไม่ควรสู้นะ เราควรจับมันก็ได้นะครับ มาเข้ามา ไม่ถึง ทำไมไม่ถึง เก็บมาก่อน โอ้ยมันเริ่มเย็นแล้วนี่ว่ะ เออต้องจับบีรูปสิบสองตัวเลยเหรอ มา ต้องการบีรูปอีกเท่าไหร่ อีกสามตัวเรามีเก้า นี่ไงข้างหน้า ค่อยๆกิ้งไปก่อน มา อีกสองตัวเท่านั้น อ่าเดี๋ยววนฝั่งนี้แล้วกันนะครับ อ่ะจิ๊บๆมาเข้ามาให้มันครบ ตึง เอ้ยไม่ติด เฮ้ย ไม่ติดได้ไง ไป ไปใกล้ๆ ติดคีไปดิ โอเค เลย เอาหนีหนีโอเคหนีหนีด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 ี เอาจากตรงนี้สิ เอาไม่ได้ให้จับเหรอ เอาไงอะ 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 มาสิ มา เวลหก ถ้าธรรมดาน่าจะตีไม่เข้านะครับ คิดว่านะ มันน่าจะธาตุผีหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ย ไป Aqua Jet ไปเรื่อยๆนะครับ ตายไหมเนี่ย จับได้ไหม อ่า จับได้ อ่า มา เข้ามา อ่าฮ่า โอเคครับผม ซึ่ง เออ เจ๋งดี เจ๋งดี มาโพลิต้าผมยังไม่ได้เลยกับอีบุยอ่ะ ต้องจับมาเยอะนะ ยิ่งจับเยอะน่าจะ ยิ่งดี ประมาณนั้นป่ะ เกมเนี้ย มาเข้ามา แอบ อ่ะฮะ โห อัพเวลเวลสิบสองแล้ว อุ้ย อันนี้คืออะไรอะ นี่คืออะไร อุ้ย อ่า มาแล้ว ศาสตราจารย์ จับโปเกมอน ยี่สิบ ตัว โอ้โห จะไปตั้ง ยี่สิบ ตัวเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลย แล้วมา สองพัน โอ้โห นี่คือการฟาร์มเงิน คือการจับโปเกมอนนี่เองนะครับ จับเดิมๆซ้ำๆเดินไปเดิมๆเดินๆที่เดิมๆ พูดว่ามันเป็นแบบศึกษาโปเกมอนอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ อ้อ complete ไปแล้ว เออ ใช้ท่า ได้มา สามร้อย กว่า point เป็น สี่ร้อย กว่า point อัพเป็น อ่า น่าจะได้ หนึ่ง ดาวแล้วมั้งใช่ไหม อ่า ต้อง ไป ต้องไปอัพ rank แล้วนะครับ นี่ อ่ะ ได้มาอัพ rank นะครับ คือเก็บให้มันครบดาวแล้วมาอัพ rank นี่เองนะ ก็วนนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่า มาแล้ว คนนี้เหมือนเขาอยากมีอะไรคุยกับเราปะเนี่ย อ๋อ พูดถึงโปเกมอนสายฟ้าเหรอ หูของไอ้ตัวสายฟ้ามันเหมือนกับอะไร ฮะ อ่ะ แล้วจับมาแล้วไง เอาคืน นี่ไง ตัวนี้ ไปเลือก อ๋อ คืออยากดูว่าหูมันเป็นยังไงแค่นี้เหรอ อ่ะ ดูหูสิ หูเป็นยังไง อ่ะ โอเค complete ก็คืออยากดูหูว่าหูลักษณะหูตัวนี้มันเป็นยังไงแค่นี้นะ อ่ะ อีกคนนึงเนี่ย ดอทมา ดอทมา เขาขายกันเลย สตารี่ ทัช อ๋อ อยากจะจับโปเกมอนตัวนี้เหรอ ไม่จะรู้เรื่องเลยไปดีกว่า ไป เดินเข้าไปครับผม สวัสดีครับท่านโอคางิ เปิดสูตรออกมาครับผม อ่าฮะ โอ้ สามารถเช็คนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ได้เวลาอัพ rank First Star in Galaxy Galaxy อะไรอะ Galaxy โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำอย่างอื่นได้มากขึ้น คือเราสามารถ craft Heavy Ball ได้แล้ว แล้วก็ Unlock เอ่อ เวลโปเกมอนเหรอ เป็นเวลยี่สิบได้แล้วอย่างงี้ป่ะ น่าจะประมาณนี้นะ ใช่ไหม โอเค โอเค พอจะ get getting to work on research task อ่ะสำหรับวันนี้ก็ อ่ะพอแค่นี้แหละเนาะ โอเค พอแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ อ่ะมาพักผ่อน อ่า ได้ดาวแรกมาแล้วนะครับ ถือว่า เออ พอรู้แนวทางการเล่น สักนิดสักหน่อย อะไรประมาณนั้น สำหรับ part นี้ก็น่าจบเรื่องเท่านี้นะครับ ส่วนไอ้ quest นี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบนะ อ่าโอเค ทางนั้นก็ขอจบลงเพียงนี้ก็แล้วกันนะครับผม